สวัสดีทุกคนที่เกิดวันพุธ แม่หมอมาบอกดวง ต้นสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดวันพุธสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The High Priestess นักบวชหญิง ความหมายไพ่แบบทั่วไป เป็นความลึกลับซับซ้อนของอารมณ์ไพ่ใบนี้ และจินตนาการ อยู่ในช่วงอารมณ์สับสน แปรปรวน หงุดหงิด เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย ขอให้ใจเย็นๆ และมีสติค่ะ ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพคนวันพุธ ตลอดสัปดาห์ ปัญหาเกิดจากจิตใจ ความเครียด จะมีอารมณ์ขัดแย้งในตัวเอง และอ่อนไหวในบางครั้ง เจ็ดวันนี้ขอให้ตั้งสติ ควบคุมตัวเองให้ได้ และออกห่างจากสิ่งเสพติด เพราะจะเกิดปัญหาควบคุมตัวเองไม่อยู่ค่ะ ขอให้ระวังนะคะ มาการงานคนวันพุธค่ะ การงานที่ให้ผลดีจะเป็นงานศิลป์นะคะ ศิลปะ การออกแบบ นักคิด นักเขียน แฟชั่น ที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ส่วนงานประจำ คนที่ทำงานประจำรับเงินเดือน คุณจะรู้สึกเบื่อ เบื่อทั้งคน เบื่อทั้งงาน บางคนอาจจะถูกซุบซิบนินทาในที่ทำงาน เกี่ยวกับเรื่องความรัก หรือเรื่องไม่ดีนะคะ คนทำงานทั่วไปก็อยู่ในช่วงไม่แน่นอน ขึ้นลงตามสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน ก็ให้พยายามปรับตัวเพื่อความอยู่รอด แล้วคุณก็จะผ่านทุกปัญหาไปได้นะคะ สำคัญที่เราต้องปรับใจปรับตัวค่ะ มาการเงินนะคะ การเงินคนวันพุธในช่วงเจ็ดวัน การเงินมีใช้จ่ายแบบสะดวกค่ะ จะมีคนให้มีคนอุปถัมภ์ บางคนก็จะออกไปช้อปปิ้งเพื่อคลายเครียด เพราะว่าคุณมีคนตามใจ จึงมีเงินสะดวก ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงวันพุธในเจ็ดวันนี้นะคะ ความรักค่ะ ความรักคนวันพุธ สำหรับคนโสดคนม่าย ให้ระวังรักซ้อน รักต้องห้าม รักสามเศร้า คนที่มารักมาชอบคุณ เขามีพันธะค่ะ เขาไม่โสด ในผู้หญิงบางคนก็อาจตกเป็นรอง ผู้ชาย ก็อาจจะมีรักเพิ่ม สำหรับคนวันพุธนะคะ ในคนมีคู่ครองเรือน ก็จะมีปัญหาด้านอารมณ์ หงุดหงิด แปรปรวน จนคู่ครองอาจเบื่อ แล้วคิดจะแอบไปรักคนอื่น หรือบางคนก็แค่คิดเฉยๆค่ะ แม่หมอจะมาบอกดวง ทั้งดีและร้ายเพื่อให้เราได้ระวัง ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่เรา เราคือคนกำหนดโชคชะตาชีวิตของเรานะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ ขอขอบคุณที่ติดตามค่ะ มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่